ข้อมูลมันมากมายเลยนะประสบการณ์ของชีวิตเหมือนละครเหมือนหนังหลายๆเรื่องเลย ไม่มีผู้ที่มีความสามารถ จะนำเอาข้อมูลของชีวิต ชีวิตของคนคนหนึ่งนี้ออกมา ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ชีวิตนี่เนี่ยถ้าไม่ได้เดินเข้าสู่เพศของนักบวชเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าทางดำเนินของชีวิตของเราเราควรที่จะดำเนินแบบไหนมันถึงจะถูกต้อง ถึงจะถูกต้อง ไม่ได้มาศึกษากับครูบาอาจารย์เขาบ้างเลยเข้าใจแล้วพุทธศาสนาท่านสอนเรื่องอะไร ท่านสอนเรื่องการ พัฒนาจิตใจของเราให้พ้นจากอำนาจของอารมณ์ คือให้พ้นจากทุกข์นั่นแหละเรียกว่าทุกข์ อันนี้ ไอ้สังคมพูดภาษาชาวบ้านคือสอนชาวบ้านก็สอนเอาความสุขเนี่ยเป็นเครื่องเหยื่อล่อให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ชีวิตจะประสบกับความสุข อันนี้เราพูดกับชาวบ้านเขา เพราะชาวบ้านเขาต้องอยู่กับกามนะ อยู่กับกาม กามสุข ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร อยู่กับกามนะ ถ้าจะอยู่ไปได้ก็จะต้องมีกรอบนะ กรอบมีศีลอย่างน้อยก็มีศีลห้าเป็นกรอบ คอยเป็นเครื่องเตือนตัวเองอยู่ เมื่อมีการพูดการกระทำการแสดงออก มันจะละเมิดศีลข้อไหนอะไรข้อไหน ให้ตระหนักถึงเรื่องของศีลที่เจ้าของได้ ตั้งใจ ตั้งเจตนาที่จะบำเพ็ญ อย่างน้อยก็ควบคุมความประพฤติของเราได้ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่ง คำสอนของพุทธศาสนา จะเรียกว่าขั้นพื้นฐานของชีวิตก็ได้ อยากจะมีความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตของความเป็นมนุษย์ไง บางครั้งอาจจะนึกแม่มันเสียดายไป เสียดาย ชีวิตของเรายังทำอะไรอะไรยังไม่ประสบความสำเร็จเลย มันจะสำเร็จไหม บางคนก็ตั้งกฎ เตือนสติของตัวเองเนี่ยให้กำลังใจตัวเองเอา ระหว่างความตายกับความสำเร็จอะไรจะมาก่อนอะไรจะถึงก่อนกัน นี่คือปลอบใจให้ตัวเองต้องต่อสู้กับวิธีของชีวิตที่ตัวเองดำเนินอยู่ เป็นลักษณะนั้น ถ้าตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ความตายย่อมมาถึงก่อน เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนไหนประสบความสำเร็จเพราะความอยากนะ ถ้าเราเดินตามความอยาก ไปเรื่อย มันหาที่สิ้นสุดไม่ได้ หาที่สิ้นสุดไม่ได้ นี่ เราก็พูดกันพูดให้ฟังเฉยๆไอ้มีแต่ความอยากความอยากนี่มันมันเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรเป็นมีเหตุมีปัจจัย ทำให้เกิดความ อารมณ์หรือความอยากอยากได้อยากมีอยากเป็น มันเกิดที่ไหนมันเกิดที่ใจของเราเนี่ยนะ มันเกิดออกมาในรูปของความคิด มันก็คิด คิดถึงเรื่องราวโน่นนี่นั่นไปตลอด ถ้าหยุดไม่ได้ รู้ไม่ทันกั้นไม่อยู่นะกลับหลังหันเสียอย่าตามความคิดเพราะทุกความคิดมีแต่เรื่องของความอยากทั้งนั้น นี่ ทุกความคิดนะมีแต่เรื่องของความอยากทั้งนั้นแหละ ที่หยุดความคิดเสีย คือกลับหลังหัน มันยากที่สุดคือหยุดความคิดนี่นะมันไม่ค่อยรู้นะส่วนมากมันจะเพลินเรื่องของความคิด ถ้าเราไม่เชื่อความคิดเราจะอยู่ได้ไง เพราะทำอะไรมันก็ต้องคิดคิดก่อนแล้วถึงจะต้องทำ จะกินข้าวกินปลากินทุกอย่างแหละมันจะต้องนึกอยากก่อนนะ นึกอยาก อยากอันนั้นอยากอันนี้มันถึงเอาอันไหนไม่อยากมันก็ไม่เอา ทั้งอยากและไม่อยากนะเป็นอันตัวเดียวกันนั่นแหละ มันอยากไม่อยากไง ตัวเดียวกันเท่านั้น อำนาจของตัณหานั่นไปอย่างนี้ ถ้าชาวพุทธเราก็จัดระเบียบให้ตัวเองได้อยู่ในกรอบนะ กรอบของหลักธรรมและคำสอนของพุทธศาสนา กรอบและหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา เราเกิดมานานแล้วต่างก็โตแล้วเหมือนกันอายุก็มากแล้วได้ศึกษาหาความรู้มามากมาย ไอ้ความรู้เนี่ยมันมากเกินไงแต่แยกแยะออกไหมว่าลักษณะไหนเป็นคำสอนของพุทธศาสนา ลักษณะไหน เป็นคำสอนของกิเลสแล้วก็อวิชชา กิเลสและอวิชชาเนี่ยพาหลงอยู่ตลอดนะนะ มันไม่มันไม่ สามารถที่จะทำให้รู้เรารู้ความจริงตามความเป็นจริงได้หรอก เหตุที่เราไม่รู้อ่ะมันจึงหลง เหตุที่มันหลงไปก็เพราะไอ้เราไอ้ความดีเนี่ยเราก็อยากได้อยากดีไง เเดินไปตาม ผู้อื่นเขาขีดเส้นให้ หมอดูบ้าง เยอะแยะเลยพวกโหราศาสตร์ทั้งหลาย โหรทำนายทายทัก ในชีวิตของเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาโชคชะตาอะไรจะมากมากมายหลายหลวง สิ่งเหล่านั้น นี่ไอเรา ทำไมถึงจะต้องไปสนใจกับสิ่งเหล่านี้มันเพราะอะไร ทำความเข้าใจกับตัวเองลองถามตัวเอง มันเป็นเพราะอะไร บอกตัวเองได้ไหม ใช่ ถ้าจะให้หลวงตาพูดก็คือมันชีวิตของคนแต่ละคนนะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ เออ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไอ้ที่อยู่มาได้อะไรได้ล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาจำเขามาพูด จำเขามาคิด จำเขามาทำทั้งนั้น ความจริงไม่รู้จักตัวเองเลย การที่เราจะรู้จักตัวของเราเองได้นั้น ก็ต้องอาศัยเนี่ยอาศัยหลัก หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรืออาศัยวิชาการทางพุทธศาสนา มันสอนตัวเอง เราศึกษามาเราได้ยิน ได้ฟัง มาตลอดนั่นแหละ ไอ้เรื่องธรรมะนะ ไอ้ธรรมะที่เกิดจากใจเกิดจากการประพฤติปฏิบัติ รู้แจ้งเห็นจริง ด้วยตัวของท่านเอง เป็นลักษณะไหน แล้วก็ธรรมะประเภทที่ว่าจำเอามาเนี่ย เล่าเรียนเขียนอ่านออกมาเนี่ย เป็นประเภทไหน และธรรมะประเภทที่เกิดจากการปฏิบัติของตัวท่านเองเนี่ยจะเป็นธรรมที่เกิดจากใจ จะมีทั้งธรรมและทั้งกิเลสแล้วก็ทั้งมีมีวิธีทำด้วย เราจะทำยังไงถึงจะให้เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ถ้าทำประเภทที่ว่าจำเขามาจำมาจากตำรับตำราเนี่ย เขาจะยกศัพท์ของธรรมะขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็จะอธิบายไปตามศัพท์นั้น เรื่อยๆมันไม่ยากเลยเพียงเราทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้ส่วนมากมันก็จะไป เจาะจงเอาที่ตรงที่ว่ามัน สำเร็จแล้วนะ สุดยอดของมันแล้ว แม้แต่คำว่าเนี่ย เราจะทำใจของเราให้เป็นกลางเนี่ยนะ อันนี้ก็พูดกันได้ยินกันมามากต่อมากแล้วเพียงแต่เราทำใจของเราให้เป็นกลาง ทำจิตใจของเราให้อยู่กับปัจจุบันขณะอะไรอย่างนี้นี่คือคำพูด คำพูดที่เราเขาบอกเราเราก็รับรู้มาอย่างนี้ แต่วิธีทำเราจะทำยังไงล่ะ ใครจะไปทำได้เหมือนดังที่พูดที่บอกเดี๋ยวนั้น ในขณะนั้น จะทำได้ไหม เราพยายามกลางๆซะ ทำใจให้เป็นกลางๆ ถ้าเราจะมาทำเอาเลยตามที่เขาบอกเขาพูดเนี่ยนะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้เลยหลวงตาว่าไม่ได้หรอก เพราะมันมีกระบวนการ มีกระบวนการ มีจุดเริ่มต้น มีเบื้องต้นมี ท่ามกลางแล้วก็มีเบื้องปลายเหมือนกัน อันนี้ หลวงตาถ้าให้หลวงตาพูดหลวงตาจะเน้นเฉพาะเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ ตั้งแต่เบื้องต้นการฝึกมาเลยนะ ไอ้ ไอ้เพศของบรรพชิต เพศของนักบวชเนี่ยนะมันก้าวเข้ามาอยู่วัดหนองป่าพง กับหลวงพ่อชาที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย เริ่มต้นมาด้วยความไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เรื่องเลย ท่านสอนก็พยายามให้เราทิ้งเรื่องของเราเสีย ทิ้งเรื่องของความคิด ทิ้งเรื่องความความเก่า ทิ้งเรื่องอดีตเนี่ยให้มาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นเอาใหม่ สร้างมันขึ้นมาใหม่ อย่างนี้โอ้มันก็ทำได้ยากสิเพศของนักบวชนะ นุ่งผ้าก็ยังไม่เป็นห่มผ้าก็ยังไม่เป็น ห่มได้นุ่งได้แต่ก็ดูแล้วไม่ไม่งาม ไม่งาม ไม่เป็นอย่างนี้เย็บผ้าก็ไม่เป็น ทำอะไรก็ไม่เป็นก็ฝึกใหม่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างนี้ตลอด มาเรื่อยๆ อันนี้เรื่องความเป็นอยู่นะ องค์ประกอบ องค์ประกอบ สำหรับชีวิต ของนักบวช และก็เป็นนักบวชของพระพุทธเจ้าด้วย นี่ให้ญาติโยมนะลูกศิษย์ลูกหาให้สังเกตดูการนุ่งห่มของพระ สายป่านะโดยเฉพาะสายของวัดหนองป่าพงดิ การนุ่งการห่มอะไรของท่านผ้านะ กิริยามารยาทอะไรเนี่ย เกิดขึ้นจากการฝึกทั้งนั้น เกิดขึ้นจากการฝึก จึงดำเนินมาได้ แล้วก็ญาติโยมที่อยู่อย่างบ้านมันแต่อ้นอย่างอ้นเองก็ตาม พี่สาวก็ตามแม่ก็ตาม แล้วก็ต้องฝึกเหมือนกัน ฝึกเบื้องต้น อาศัยเรื่องทานศีลนี่แล้วก็ภาวนานี่แหละ เป็นหลักการและกฎเกณฑ์ในการฝึกฝนอบรมตนให้มันอยู่ในกรอบอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าชีวิตของฆราวาสเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยให้เอาให้อาศัยบุพการีเนี่ย พ่อแม่เป็นหลักยึดเขาไว้ไว้ซะก่อนเป็นหลักใจเขาไว้ซะก่อน ถ้าในฝ่ายของนักบวชจะผู้เป็นครูอาจารย์นั่นแหละนะ จะเอาอุปัชฌาย์นี่เป็นหลักยึดก็ไม่ได้เพราะท่านบวชแล้วบางทีก็ไม่ได้อยู่กับอุปัชฌาย์ ท่านก็ส่งต่อไปให้ผู้เป็นอาจารย์นะนะเอออาจารย์ ก็เรียกหรือเรียกว่าธรรมาจารย์ผู้สั่งสอนอบรมต่อไป หลวงตาก็ดำเนินมาอย่างนั้นมาอยู่กับหลวงพ่อชาท่านก็อาพาธแล้วป่วย ป่วยแล้ว มันเหลือแต่ร่องรอย เห็นแต่ร่องรอยของท่าน ดู ก็ได้อาศัยองค์หลวงพ่อเหลี่ยมผู้สืบทอด หลวงพ่อชานะนะ ได้อาศัยดูจากท่านการตั้งเรื่องการนุ่งการห่มการขบการฉัน แม้แต่การที่ว่าเจริญภาวนาเนี่ย ฝึกกรรมฐาน กับท่าน จะสอนมาเลยลักษณะนั้น แกะรอยเลยเรียกว่าแกะรอยเดินตามเนี่ยแกะรอยเดินตามมันในลักษณะนั้นงมมืดมา บอกยังไงก็พยายามเอาอย่างนั้น คำสอนของท่านที่บอกเราชี้แนะเราเนี่ยส่วนมากทำได้อยู่ส่วนมากตามท่านทำตามท่านได้ที่ทำไม่ได้คือส่วนน้อยส่วนน้อย ไอ้คำว่าส่วนน้อยคือมันไอ้ส่วนของนิสัยและวาสนาอันดั้งเดิมของเรานี่นะ ที่มันเปลี่ยนแปลงมันแก้ไขไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ถือว่ามันจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรม ไม่ ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคหรอก ต่อการปฏิบัติธรรม จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ความหลังความเก่าเนี่ยนะไอ้เรื่องติดอดีตเนี่ย ติดความหลังความเก่าห่วงหาอะไร เรื่องอดีตเนี่ยแหละความหลังความเก่าอันนี้ก็ยากอยู่ยากอยู่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้อย่างนั้นท่านก็บอกไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรก็คืออดีตที่ผ่านมานั่นแหละ ผ่านมา อันนี้ทิ้งยากมากเลย ทิ้งยาก ต้องอาศัยการภาวนาอาศัยเจริญกรรมฐาน มาตลอดนะอาศัยเจริญกรรมฐาน อาศัยการภาวนา มันจะรู้เท่าทัน รู้ว่า อดีต มันเกิดจากที่ไหน มันเกิดจากตรงไหน หรือพูดอีกอย่างก็เรียกว่าสัญญาอดีตเนี่ยหรือว่าสัญญาอารมณ์มันเกิดที่ใจนี่ที่ มันเกิดมาจากที่ใจมันผุดออกมาที่ใจผุดออกมาในรูปของความนึกตัวนึก มันก็นึกหาอดีตเนี่ยแหละ นึกหาอดีตได้เรื่องราวโน่นนี่นั่นมาก็ส่งให้ตัวคิดมันคิดต่อ เรื่องนั้นเรื่องนี้ไป ใช่ไป มันมีทั้งส่วนที่ดีมีประโยชน์เหมือนกันมีทั้งส่วนที่มันไม่มีประโยชน์ คือมันผ่านไปแล้วไม่สามารถจะ เก็บเอามาปฏิติประต่อใช้ประโยชน์อะไรได้อีกแล้ว ถ้ามันเลวร้ายหรือว่ามันก็ผ่านไปแล้วนะถ้ามันดีมันก็เพียผ่านไปแล้ว ท่านก่อนไม่ควรที่จะคิดถึงด้วยอะไร อันนี้ยากมากเลย ยากมาก เพราะเมื่อเราภาวนาจิตใจมันดำเนินไปแล้วจิตมันพลิกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เข้าสู่กระแสแห่งธรรมแล้ว เข้าสู่กระแสแห่งธรรมกระแสแห่งพระนิพพานแล้วจะรู้ทัน รู้เท่าทันมันจะนึกหาอะไรรู้รู้แล้วก็หยุดได้ด้วย รู้หยุดหยุดได้ด้วย ถ้าจิตมันไม่เปลี่ยนจิตไม่พลิกนะรู้ได้เหมือนกันจะหยุดไม่ได้ เพราะไอ้มันมีความรู้สึกในลักษณะมันอยากจะนึกอยู่ในนั้นมันเสียดายที่จะคิดอยู่ มันไม่นึกก็พยายามจะนึกหา หาหาให้ได้ในลักษณะนั้น ลักษณะนั้นเป็นจิตอวิชชาจิตมีแต่อวิชชาเต็มๆเลยมีแต่ความไม่รู้มันจึงทำแบบนั้น ถ้าจิตมีวิชาเราจะไม่ทำอย่างนั้น เขารู้แล้วมันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ไม่มีประโยชน์เลย ก็จะนึกจะคิดก็หยุดหยุด หยุดนึกหยุดคิดนี่แหละหยุดอำนาจของความอยาก ต้องหยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้ ไปฟังดูครูบาอาจารย์นะที่ท่านบรรยายอธิบายไว้อย่างละเอียดนะ อย่างละเอียดสละสลวย หลวงพ่อพุทธทาสก็ดีหลวงพ่อชาก็ดีเราลองไปฟังฟังดู มันเทียบกับคำพูดของหลวงตาซึ่ง การศึกษาน้อยมันก็พูดได้เท่าที่ตัวเองทำมาเท่านั้น สำหรับหลวงตานะ พูดได้แค่นั้น ในด้านของการประพฤติปฏิบัติเนี่ยแต่มันจะให้รู้ให้เข้าใจเนี่ย คล้ายๆว่าเราทำไปเข้าใจไปทำไปเข้าใจไปต้องอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนานๆนานๆไอ้คำว่านานๆเนี่ยก็สักห้าปีนี่อยู่ด้วยกันอย่างห้าปีตั้งใจฝึกตั้งใจหัด ห้าปีในการเจริญภาวนาเนี่ยหลวงตาคิดว่าจิตมันเปลี่ยนนะ จิตนี่จะพลิกทันทีเลยนะ จิตจะพลิกทันทีเข้าหาอัตถธรรม เข้าสู่กระแสแห่งธรรมกระแสแห่งพระนิพพานได้ ห้าปีถ้าตั้งใจ ตั้งใจทำ คิดว่ามันก็ไม่ยาก แต่มันก็ยากนะเพราะนิสัยและวาสนาบุญกุศลของเรามันยังน้อยไง เพราะอะไรการที่จะออก ก้าวเข้าสู่ในเพศของนักบวชและประพฤติปฏิบัติจะรู้อรรถเห็นธรรมนี่มันจะต้องมีบุญ เป็นฐานนะ บุญเป็นฐานเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริม ไอ้บุญของเรามันจะได้มาจากทางไหนบ้างล่ะ ในชาตินี้ไอ้การที่เราทำเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะชีวิตของเรามันมีระยะเวลาน้อยเหลือเกินสั้น บุญกุศลที่เราจะได้มานะได้จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เขาสะสมไว้นะ เพราะทำอะไรเนี่ยก็เพื่อลูกทำอะไรก็เพื่อลูก ถ้าไม่เชื่อไอ้หลวงตาพูดโอนก็ไปถามพ่อถามแม่สิเขาทำไปเพื่อใคร ทำไปเพื่อใครถ้าพ่อแม่ทำไม่ดีเขาไว้ทำกรรมที่ไม่ดีเขาไว้ลูกก็ได้รับดำเนินชีวิตไปก็ลำบาก เศร้าหมอง ถ้าพ่อแม่บรรพบุรุษเราสร้างแต่คุณงามความดีเข้าไว้ให้เราเนี่ยเราก็ดำเนินชีวิตไปได้ไม่ค่อยเศร้าหมองเท่าไหร่ละ เบิกบานและล่าเริงเหมือนกับยายอ่อนน่ะนะ ดูในเฟซดูในรูปอะไรว่ามันชีวิตของเขา อยู่ท่ามกลางให้ความท้าทายตลอดเวลาเลย ในลักษณะนี้มันเป็นอย่างนั้น นั่นคือผล ผลบุญที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายสร้างเข้าไว้ให้ แต่ของตัวเองล่ะในชาตินี้ เราได้ทำมากน้อยขนาดไหนได้บำเพ็ญมากขนาดไหน เราก็พอที่จะทำได้พอที่จะภาวนาได้ แต่ว่าภาระหน้าที่ที่ละหน้าที่การงานของเรามันมาก เมื่อความเหน็ดความเหนื่อยมันมากเนี่ย อันนี้หลวงตาก็ยังให้กำลังใจอยู่มันไม่มีเวลาก็ตอนนอนนะไม่ได้เหลือก่อนที่จะนอน น้อยกราบพระสักสามครั้ง พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิ คือเอาเราเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกนะ เออเป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วก็นอนภาวนาดูลมหายใจของเราเข้าออกเข้าออกไปเรื่อย จนหลับไปคาลมหายใจเลยอันนี้ก็จัดว่าเป็นบุญบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่เนี่ย ใหญ่มากเลยนะได้มากกว่าเราเดินทางไปทอดกฐินที่จังหวัดอุบลจากกรุงเทพมหาอุบลยังไม่ได้บุญมากเท่ากับการ นอนดูลมหายใจเข้าออกไปจนถึงหลับนี้ หลวงตายืนยันได้เลย เพราะอะไร มันได้รู้ตัวการดูลมหายใจมันได้รู้ตัวของตัวเอง ดูลมหายใจมากๆก็รู้เท่าทันที่มันจะนึกอะไรมันจะคิดอะไรนี่ในระหว่างคิดคิดเพลินเพลินเพลินไปสติมันก็ระลึกได้ระลึกรู้อยู่ มันก็รู้จักหยุดได้เหมือนกัน หยุดคิดได้เหมือนกันถ้ารู้ทันมันก็หยุดละ เพราะการดูลมหายใจอยู่นั้นเราสร้าง ศีลสมาธิปัญญาขึ้นมาเราบำเพ็ญ ขึ้นมาในเพียงแค่เรานอนดูลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่นั่นเอง แล้วก็ฟังมานี่ ฟัง ฟังครูบาอาจารย์เลือกเอาทีเยอะแยะไป แล้วก็ฟัง เพื่ออะไร เพื่อจะได้เป็นเครื่องยืนยัน ในการกระทำของเราเนี่ยนะ เครื่องยืนยันในการกระทำของเราว่าถูกที่ถูกทางอย่างแน่นอน อะไรทำนองนี้ทำนองนี้ จะทำไปตามลำพังไม่ได้หรอก เราจะทำแบบพระพุทธเจ้าออกแสวงหาตามลำพังโดดเดี่ยวเดียวดายไปอย่างนั้นไม่ได้หรอก เสร็จเลยตกอยู่ในอำนาจของความหลง เพราะว่าอะไร ลัทธิไอ้คำว่าลัทธิเนี่ยมันเยอะไม่ใช่มีเฉพาะในปัจจุบันนี้นะ ผู้ที่เป็นอาจารย์ที่จะสอนเนี่ย เยอะแยะไปครั้งพุทธกาลก็เหมือนกันแถวชมพูทวีปหรือในประเทศอินเดียปัจจุบันนี้ พุทธศาสนาเกิดขึ้นมาท่ามกลางแห่งลัทธิ มากมายหลายอย่าง มากมาย มาก มันจะสับสน ฉะนั้นเราได้เกิดมาเจอพุทธศาสนาแล้วเอาพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่แหละ ไม่ต้องคำนึงไปถึงอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงหรอก เอาคำสอนของพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี่เราสรุปให้ได้ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน จะเริ่มต้นจากจุดไหนแล้วเราจะดำเนินชีวิตยังไงในฐานะของ เราเป็นฆราวาส ฆราวาส มันอยู่กับกามแต่ว่ามันไม่ให้ติดกาม ไม่ให้จมอยู่ในกาม กามก็คือความชอบความรู้สึกชอบ ชอบเสียเหลือเกิน ชอบในรูปเสียงกลิ่นรส ชอบการสัมผัส ไม่ชอบก็กามไม่ชอบในรูปไม่ชอบในเสียงไม่ชอบในกลิ่นไม่ชอบในรส นี่มันติดตายอยู่กับกาม ฉะนั้นเราภาวนาเราก็อย่าให้ถึงขนาดนั้น นี่เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายอะไรอะไรก็กินได้ไหม กินได้มันได้อร่อยไหมอร่อยไม่สำคัญแหละ ดูที่บางพอจะมีวิตามินไหมมีแร่ธาตุ ที่จะมาเสริมสร้างร่างกายของเราเนี่ยเออ ในส่วนที่มันสึกหรอลงไปนะ เราเอาแค่นี้ถ้าเราจะเป็นนักปฏิบัตินะ เป็นอย่างนี้อย่าไปจมติดอยู่ในกาม พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นหลวงตาก็เอาแบบนั้นเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในลักษณะนั้น ชอบก็เอาไม่ชอบก็เอา อยู่ได้ไปวันวันหนึ่งวันวันหนึ่งอยู่งั้น แล้วอยากจะส่งข่าวถึงแม่เตี้ยมันกลับบ้านไม่ได้ละชีวิตนี้บอกกัน <laughs> มันบ่ายแล้วชีวิตมันบ่ายแล้วนะ อยู่บ้านลูกลูกจะลำบากลูกหลานจะ ลำบากขึ้น ลูกหลานก็จะสบายสะดวกสบายอยู่วิธีไหนเอา เอาเขาว่าเอาตามลูกหลานเขาว่าอย่างนั้นแหละ จะไปห่วงหาอะไรเรื่องอดีตเรื่องเก่าๆ สมบัติพัสถานอะไรต่างๆมันไม่มีมากมายเท่าไหร่หรอก ไม่มีมากเท่าไหร่ มันก็ดูแลก็อยู่ไกลก็ดูแลได้อะไรได้อยู่อย่างนั้น <coughs> จะบอกข่าวอีกเรื่องหนึ่งเขาก็เน้นมาไม่ให้มีการประชาสัมพันธ์หรอก <laughs> ในวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี่นะ อยากจะมีการแสดงออก แสดงออกถึงบุคคลสำคัญของบ้านของเมืองของเรา ก็เลยมีการจัดกิจกรรมกันขึ้นที่วัดหนองป่าพงนะ หลายวันอยู่ ประมาณวันที่สามสี่ห้าหกอะไรแถวนี้ ถ้าที่จะเข้าไปรวมกันส่วนมากจะจะเน้นจะเน้นประเภทลูกหม้อนะ เป็นที่ลูกศิษย์ของป่าพงลูกประเภทลูกหม้อนะ อาจจะมีตามวัดสาขา ปนเข้ามาบ้างแทรกเข้ามาบ้างแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่กำลังใจ แล้วแต่กำลังใจที่จะเข้าไป แสดงออกวันที่ห้าธันวาคม เป็นวันพ่ออะไรพวกนี้แหละพ่อของแผ่นดินวันชาติวันอะไรที่สังคม อืม เขากำหนดกันขึ้นมา นี่ไอ้ทางฝ่ายคณะสงฆ์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสถานเหมือนกัน ก็จะคิดจะมีกิจจัดกิจกรรมบ้าง ทางวัดหนองป่าพงเขาแจ้งมาว่าอย่างนั้น และประมาณเออวันที่หนึ่งเลยนะหลวงตาก็ว่า จะเข้าไปช่วยเขางานเดิมหมดละช่วยเขา ช่วยเขาทำนั่นทำนี่ตามกำลังของคนแก่ที่จะทำได้เนาะ เป็นอย่างนั้น แต่อ้นคงจะไม่ว่างแล้วเนาะอ้นเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่ว่างเลยเออไม่ว่าง เกิดมาเป็นนักธุรกิจมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่เกี่ยวกับเรื่องรวยเรื่องจนหรอกหน้าที่การงาน มันมีมาก็จัดไป จัดไปเท่านั้นจัดไปเท่านั้น <coughs> มันบอกแม่เตี้ยอยากจะฟังเรื่องอะไรบ้างก็ส่งข่าวมาให้หลวงตาเนี่ยแหละ แต่คิดว่าคงไม่อยากฟังเรื่องอะไรแล้วไหม หลวงตาพูดอะไรมันก็ฟังไปหมดหลวงตาพูดอะไรก็ฟังไปหมด เพราะว่า สิ่งที่พูดขึ้นมาเนี่ยส่วนมากจะพูดเป็นในลักษณะทำให้เราเนี่ย หายโง่นะ ความโง่มันลดน้อยถอยลงไป ไอ้ความฉลาดมันค่อยแทรกผุดขึ้นมาได้อ้ออ้อเพียงแต่เราทำอย่างนั้นอ้ออ้อเพียงแต่เราทำอย่างนี้ มันก็ดำเนินชีวิตไปได้อยู่ได้ ถ้าภาวนาไปตามที่หลวงตาบอกนะ หลวงตารู้อะไรเห็นอะไรเนี่ยโยมก็รู้อันนั้นเห็นอันนั้นแหละ แต่ว่า จะทำกับสิ่งที่รู้ที่เห็นได้ไหมเออ อันนี้มันขึ้นอยู่กับสติปัญญานะ สติปัญญา ถ้าจิตใจเนี่ย มีธรรมะ หรือจำเข้ามาเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้น้อยมากเหมือนกับเรากินยาพาราเซตามอลนั่นนะ มันสู้กับใจของเราเป็นธรรมไม่ได้ถ้าจิตใจของเราเป็นธรรมเนี่ย ใจของเรามีเกราะป้องกันมีสติและปัญญาเนี่ยเป็นธรรมอาวุธ ถึงท่านถึงพูดเลยว่าธรรมจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ใครเป็นผู้ประพฤติธรรมก็ใจเนี่ยที่ เออใจเอาธรรมมาเป็นเครื่อง เออ มาเป็นเกราะป้องกันใจ ใจเอาธรรมมาเป็นเครื่องอบรมฝึกฝนจิตใจจนจิตใจเป็นธรรมนะ เมื่อจิตใจเป็นธรรมแล้วสิ่งที่จะคุ้มครองจิตใจก็คืออาวุธอย่างหนึ่ง คือสติและปัญญาก็เรียกว่าธรรมาวุธ